เหมือนดังลมพายุกำลังกระหน่ำหัวใจ พัดทำลายชีวิตไม่เหลืออะไรทั้งนั้น เมื่อมือที่เคยจูงมือมันกลายเป็นมือที่คอยทำลาย จากคนที่เคยเปรยคำว่า
อ้าว คนสวยคะ มายืนทำไมตรงนี้คนเดียวเนี่ย
คุณแม่ให้มาลาคุณพ่อค่ะ
อ๋อ
จะไปไหนอีกอะคะ ไปนานไหมคะ
คุณพ่อทำไมทำงานเนี่ยคะ แต่ว่าคราวนี้บริษัทคุณพ่อเนี่ย ใหญ่กว่าเดิมอีกนะ นุดาไม่ต้องห่วงนะ พ่อจะโทรหานุดาทุกวัน จะกลับมาหานุดาทุกวันหยุดเลยนะครับ
หนูดาไม่อยากให้คุณพ่อไปเลยอะค่ะ
คุณพ่อก็ไม่อยากไปหรอก แต่ว่าต้องทำงานนี่เนาะ นี่เรารู้ไหมว่าที่ใหม่ที่พ่อทำงานเนี่ย มีทะเลสวยๆเยอะแยะเลยนะ ถ้านุดาอยากไป คุณพ่อกลับมารับนุดา พาไปเที่ยวทะเลได้นะ แล้วคุณพ่อจะโทรหานุดาทุกวัน จะกลับมาหานุดาทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ คุณพ่อสัญญา
แต่คุณพ่อผิดสัญญาบ่อยแล้วนี่คะ
มันก็จริงอะเนาะ นุดาฟังพ่อนะ สัญญาครั้งนี้ คุณพ่อจะรักษามันไว้ด้วยชีวิตของคุณพ่อเลย คุณพ่อจะกลับมาหานุดา ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นะไหนมากอดทีสิอย่าดื้อ นะอยู่นี่
โอ้จะหมดไหมเนี่ย
<laughs> ก็ถ้าไม่หมดเดี๋ยวก็มาใหม่ตอนมาหาลูกไง
อืม แล้วคุณจะเอานี่ไปด้วยเหรอ
เอาไปสิต้องเอาไป มาผมเอง เดี๋ยวนี้นะ ทำเกี๊ยวให้กินหน่อยได้ปะ ขอบคุณนะนา อืมหอมเหมือนเดิม อืม อร่อย อร่อยจัง ขอบคุณมากนะ
นี่ค่ะ
เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเผื่อวีคแรก อะไรมันยังไม่ค่อยลงตัวผมไม่ได้กลับมา ฝากคุณบอกนุดาด้วยนะ
ค่ะ
เออ ถ้าคุณจะไม่ว่าอะไร ผมขอกอดคุณทีหนึ่งได้ไหม
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึก
โชคดีนะคะ
ขอบคุณมาก
ความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียง
นับจากวันนี้
ในตอนนี้
จนถึงวันสุดท้ายของผม
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ผมสัญญาแล้วนะ ว่าผมจะเป็นเพื่อน ที่ดีที่สุดของคุณ
ทุกสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ผมจะเป็นพ่อ ที่ดีที่สุดในโลกเลย
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ดิวค่ะ
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กัน
คุณพ่อ
ในวันที่ห่าง
ไม่ครับลูก
ฉันนั้นยังคงเก็บ
นุดาให้คุณพ่อกอดพี่กระต่ายแทนนุดานะคะ
ไว้ วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอกอดตัวจริงก่อนได้ไหม
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี
อย่าดื้อกับแม่นะลูก้ เป็นเด็กดีล่ะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
คุณพ่อต้องไปละ
ทุกๆสิ่ง
บายบ๊ายบาย
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ตอนนี้ใช่ไหม
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง
นั้นคิดถึง นะนะ มา
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวัน
มีประโยคหนึ่งที่นาชอบมากนั่นก็คือ อย่ากลัวกับความเปลี่ยนแปลง และก็มีอีกประโยคหนึ่งที่นามักจะเอามาใช้ด้วยกันก็คือ สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอ แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะยากและเราต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด แต่นาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีพลังมากพอที่จะทำมันได้ขอแค่เรา ไม่ยอมแพ้ และสำหรับวันนี้นะคะนาคงต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคเลยค่ะ เตรียมเทปต่อไปได้เลย เสร็จแล้ว
เป็นไงบ้าง
นี่ เดี๋ยวนี้เซียนเลยนะ
อุ๊ย แหงละสิก็ได้ mentor ดีนี่อะไรก็ง่ายไปหมด
จ้า นี่นา วันอาทิตย์นี้อ่ะเราไปสปาที่ภูเก็ตกันไหม พอดีว่าเขาเชิญรายการเรามา เอานุดาไปด้วยก็ได้นะสระว่ายน้ำที่นั่นอ่ะ สวยแล้วก็น่าเล่นมากเลย
อืมอยากไปจังแต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวทาดาเขาจะมาหาลูกวันเสาร์อาทิตย์สิ เอาไว้เดี๋ยวถามนุดาก่อนนะว่าเขาอยากจะอยู่กับเราหรือว่าอยากอยู่กับพ่ออ่ะ
นี่ แล้วธาดาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะงานเยอะดีอ่ะได้ข่าวว่าเจ้าของบริษัทชอบมากเลย
ดีจัง ทาเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะทำงานที่ไหนก็ได้
อืมเรื่องงานต้องยกให้เขาเลย
แล้วเรื่องเจ้าชู้ล่ะ ยกให้ด้วยปะ
หืมถามแบบนี้ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ถามอะไร
谢谢你，你很棒，希望我们有机会一起合作。
啊，Thank you，谢谢谢谢，谢谢
谢谢谢谢。
ท่าทางเขาจะชอบคุณมากนะคุณฮาดา นี่ถ้าคุณยอมไปทำงานที่จีนกับผมนะ คุณสบายเลยนะ
ยังไงเดี๋ยวขอคิดอีกอีกนิดแล้วกันนะครับ
บริษัทส่งออก มีสาขาที่เชียงใหม่ ระยอง ภูเก็ต มีโครงการขยายสาขาต่างประเทศในเร็วๆนี้ รับสมัครพนักงานเช็คสต็อก ฝ่ายขายต่างประเทศ
นึกว่าจะมาไม่ทันซะละ
ผมเคยด้วยเหรอ แต่คุณเพื่อนผมรออยู่
แหม
ขึ้นรถ
เอ้ย
สวัสดีครับคุณสาสิมนคุณนุดา
ใครมาแล
สวัส้ดีค่ะ
ว ใครมาแล้วอ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวสินทร์
ทำไมเรียกแบบนั้นนะลูก
คุณ มันเป็นข้อตกลงของผมกับนุดาน่ะ ไปกินติมกัน
โอเคค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
นุดาเป็นไงบ้างคะ
นุดาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย นี่ ดูจากรูปที่วาด สีที่ใช้การเรียงลำดับความสำคัญ นุดามองทุกอย่างบวกขึ้นมาก นี่นะ ให้แม่มาเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยพ่อ ซึ่ง เขามองทุกอย่าง ตามที่มันควรจะเป็นพ่อไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
แล้วก็ สำหรับนุดาเนี่ยพามาได้เรื่อยๆเลยนะคุยกับนุดาเนี่ยเพลินดี ไม่ปวดหัว พาไม่ปวดหัว อ๋อ แล้วก็ วสินเนี่ย ได้เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของนุดาแล้วนะ
มาคุณผมช่วย
คุณทำอะไรเป็นบ้างอะ
ก็ล้างผักสะอาดมากเก่งที่สุด
หรอ ถ้างั้นก็เชิญค่ะ
ขอโทษนะคุณ
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เจอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกินเจอกันแล้
คุณขอโทษนะ
วอย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงชอบช้ำ yeah.
คุณ ขอโทษอีกครั้ง
นี่คุณ
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉันแอบมองเธออยู่ตรงนี้
ตัวคุณหอมจัง
รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อือหือ ทานเยอะๆเลยนะลูก อ๋อ ทานผักเป็นไหมลูกอ่ะลองดู อร่อยไหมลูก โอ้โห นี่มันท่านั่งทานข้าวเหรอคะคุณวสินทร์
ก็ ผมอิ่มแล้วเนี่ยฮะแม่
จ้ะ <laughs> เออ แล้วเมื่อไหร่เนี่ย จะมาสอนแม่ทำลูกชุบล่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้เลยค่ะ
อืม หนูเคยทำลูกชุบกับคุณแม่ไหมคะนุดา ไม่เคยเหรอคะ
เคยค่ะ
ยังไม่เคยเหรอคะเดี๋ยวมาทำพร้อมคุณยายเลยไหมลูก <laughs> อืม
ชีวิตก็ยังต้องสู้ ต่อเมื่อยังมีลมหายใจ